ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาให้ชมต้นแบล็คโอปอผม ต้นแบล็คโอปอ พามาให้ชมอีกครั้งครับผมตอนนี้ลูกเขาก็ เริ่มทยอยออกมาแล้วครับผม แล้วก็จะมีช่อที่เพิ่งออกมาเรื่อยๆ ก็มีครับผมช่อ ที่เพิ่งออกมาก็มี ออกมาเรื่อยๆครับผมต้นนี้ทำแบบ ไม่พรุนนะผมให้เขามีลูกมี ผลผลิตอยู่ทั้งปีครับผม ตราบใดที่น้ำไม่จมอีกครั้งหนึ่งต้นไม่เดี้ยงไปก่อนก็จะมีลูกห้อยอยู่ตลอดครับผม แล้วก็มาดูว่าแบล็คโอปอต้นนี้มี กี่สายพันธุ์ผมพอดี เวลาผมสั่ง ตาพันธุ์ดีมาจากในกลุ่มนะผมก็ ผมจะฝากไว้ที่เขาครับผม เวลา ผมสั่งพันธุ์ป่ามาด้วยแล้วก็ติดจากพันธุ์ป่าแล้วที่เหลือก็จะฝากไว้ ก็จะมีของ ลิลลี่ครับผม ลิลลี่ ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมสั่ง พันธุ์ดีตาพันธุ์ดีสายพันธุ์อะไรมาจำไม่ได้แล้วก็เขาแถมลิลลี่มาให้ผมก็เลยมาฝากไว้ผมตอนนั้นยังไม่มีตอป่า คือตอป่าผมจะเน้นไปสายพันธุ์ที่ผมต้องการนะผมแล้วลิลลี่ก็แถมมาให้ผมก็เลยฝากไว้ก่อน แล้วผมก็จะทำ ค้างไว้ให้เขาเลื้อยไปครับผมเขาเลื้อยไป แต่มีปัญหาเรื่อง ลิลลี่ตรงนี้ ที่ผมฝากไว้มันเป็นเคนที่อยู่ เคนแรกๆครับผม อยู่ที่โคนอาร์ม ซึ่ง มันการเจริญเติบโตมันจะช้านะผม กิ่งที่อยู่โคนอาร์มก็คือกิ่งแรกๆ ก็เหมือนต้นไม้ทั่วไป เวลา การลำเลียงอาหารเขาจะลำเลียงอาหารไปที่ปลายก่อนนะผม ซึ่งปลายจะสังเกตได้ว่าเขาเจริญเติบโตเร็วมาก ยอดเขาจะไปเร็วมากแต่ เคนที่อยู่แรกๆโคนอาร์มก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตผมก็จะเล็กหน่อย ซึ่งการลำเลียงน้ำเลี้ยงเขาจะไปที่ปลายก่อนแล้วส่งย้อนกลับมาให้ผมส่งย้อนมาเรื่อยๆ สุดท้าย เคนที่อยู่ล่างๆ ก็จะได้อาหารน้อยครับผมเขาก็เลยไม่ค่อยเจริญเติบโตอาจจะเจริญเติบโตช้านะผมช้ากว่าปกติ อันนั้นเรื่องของลิลลี่ครับผมแล้วก็ จะมี ใบคานัวอีกสายพันธุ์หนึ่งครับผมที่มาฝากไว้ วันนี้ก็ ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ครับผม แต่เมื่อกี้ผมได้ ตัดเพื่อต้องการที่จะให้เขาออกลูกนะครับผม ใบคานัวกิ่งเขาเริ่มแก่แล้วผมเข้าสีน้ำตาลเยอะแล้ว เราก็จะมีที่ติดใหม่ก็ รูบี้ จูบิลี่ อันนี้ผมสั่ง ตาของสกาลอตต้ามาผมแล้วก็เจ้าของก็มีรูบี้มาเหลือประมาณสัก 3-4 ตา ก็เลยมาฝากไว้ก่อนผม อ๋อนี่รูบี้ ก็เลยมาฝากไว้ตรงนี้ครับผม แล้วก็ ติดไว้ที่ตอป่าด้วยตาหนึ่งครับผมอันนู้นก็เจริญเติบโตแล้วผม ติด แทงยอดสวยงาม แล้วก็ นั่นก็คือสกาลอตต้า อันนี้ก็ติดแล้วผม ก็เริ่มแทงยอดไปสวยแล้วครับผม สกาลอตต้า ก็จะมีเสียบใหม่ก็ S48 อันนี้ยังไม่แทงยอดครับผม แต่กิ่งเขายังเขียวอยู่นะผมยังสดอยู่ลองเอากรรไกรคีบดูก็ยังสดอยู่ยังไม่ได้แห้ง ว่าเราว่าเขาจะแตกเมื่อไหร่ครับผม ก็สี่สายพันธุ์ ที่ติดแล้วก็1ลิลลี่2ใบคานัว3สกาลอตต้า ติดแล้ว ที่ยังไม่ติดอยู่ก็คือรูบี้แล้วก็ S48 ที่ยังไม่ติดนะผมก็ตอนนี้ผมจะทำให้อยู่ประมาณสัก 4-5 สายพันธุ์ แต่ว่าให้เขาห้อยมีลูกห้อยไว้โชว์หน้าบ้านนั่นเองครับผม ก็ต้นนี้ จะทำแบบไม่พรุนนะผมปลูกแบบไม่พรุนเพราะว่าพรุนเนี่ย มันพรุนมันก็มีข้อดีครับผมคือเวลาเขาออกลูกผลผลิตออกมาเราก็ได้เยอะนะผมเวลาจะได้ทานก็ได้แจกพี่น้องอะไรได้เยอะๆ แบบนี้ จะแจกใครไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันจะสุกทีละช่อสองช่อสุกเรื่อยๆไม่ทันเจ้าของเจ้าของกินหมด ก็คนที่มาถ่ายรูปก็ได้แค่ถ่ายผมไม่ทันได้กินครับผมเพราะจะหมดซะก่อน ก็ อันนี้มาให้ชมเรื่องของการฝากตาไว้ครับผม ถ้าเกิดเรามี พันธุ์ป่าเมื่อไหร่เราก็ ตัดไปติดที่พันธุ์ป่าที่เราสั่งมาครับผม ก็ มาชมแค่นี้ก่อนนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม อ๋อครับสวัสดีครับผม